สนับสนุนโดยเยลลี่ปีโป้ รูมอสพลัสสวิตไฟ กูลิโกป๊อกกี้ กลับเข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบครับ ช่วงนี้เรามีของรางวัลมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมลุ้น ให้ตามไปชิมกันแบบฟรีๆอีกด้วย อย่ารอช้าไปเจอกับนิวแบมกันเลยดีกว่าครับ ในช่วงติดโบโอชา
สวัสดีครับ
大家好，今天我们在三号节目ติดโบ
แบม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 โหมาจีนมาเลยภาษาจีนแบบป๋อเลย
อ้าวเห็นว่าคอนเซ็ปต์นี่มันต้องจีนไงฮะ
มันไม่ได้ on air ที่ประเทศจีน
อ๋อเหรอ
เราต้องพูดภาษาไทยก่อนแต่ไม่เป็นไร
ฮะ
แพมพูดจีนไปแล้วเดี๋ยวพี่แปลให้
เออเออ อ๋อแปลให้ได้ด้วยอ่า
ต้าเจียห่าว
大家好啊今
ทุกคน สวัสดีทุกคนแบบฟังหน้าอะไรอย่างนี้
今天
กินเทียนวันนี้เราจะมากินเทียนกันเป็นโชว์กินเทียนจากเมืองฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่今天แปลว่าวันนี้
ภาษาไทยแล้วกันเดี๋ยวคุณผู้ชมยังงง
ง่ายสุดละ โอเคฮะภารกิจมาเลยดีกว่าก่อนเข้าร้าน
มาเลยครับผม
<laughs> มาภารกิจเช่นเคยจากชาบูชิครับพี่นิวตามหาเมนูของดีที่ไม่ได้มีไว้แค่โรยหน้า
ครับ โรยหน้า
<laughs>
ผักชีเหรอ
นั่นน่ะดิก็แปลว่าต้องไม่ใช่ผักชีโรยหน้าสิ
เออ
อืม
เอางี้ดีกว่าเข้าไปในร้านเลยอยู่ข้างหลังนี่เองเลยใช่นี่ไง
ร้านนี้ใช่ไหม น่าจะใช่แล้วแหละดูจีนมากเลยนะฮะ
จีนมากภาษาจีนมาเลย
อืม
นี่ปลาเฮา
อืม
ใช่ไหมถูกไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
B A บาบาเฮาบาเฮา
มันดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
อ่ะไปถามเจ้าของร้านกันเลยดีกว่ายืนตรงนี้แล้ว
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับผั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่
ม
พี่บัว
ะ
พี่บัวนะฮะคำถามที่พี่นิวถามเมื่อกี้เลยฮะบาเฮาหรือเปล่า
ถ้าออกเสียงเป็นแบบจีนเนี่ยจะว่าปลาเห้า
ปลาเฮา
ปาเฮาอ๋อ
อ๋อแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าบ้านเลขที่แปดค่ะ
อืมอ๋อปลา一二三四五六七八九十อืมปลาก็คือแปด
อ๋อ อ๋อรู้จักแต่ชีกอ
ไม่ใช่คนละอย่างแล้ว
อ๋อชีปลา
อันนี้ชีปลา
ไปเจ็ดแปด
เจ็ดแปดอ๋อ
อ๋อ ก็คือบ้านเลขที่แปดนั่นเอง
แล้วแล้วคือเป็นบ้านเลขที่แปดจริงๆเหรอ
ใช่ก็คือที่อยู่บ้านเนี้ยคือบ้านเลขที่แปดจริงๆเราก็เลยรู้สึก้ว่าเอ้ยเลขแปดมันเป็นเลขมงคลด้วยนะ
โอ
บรรยากาศในร้านนี่คือเป็นแบบจีนเลยนะแล้วก็มีความเป็นเหมือนบาบาง่ายๆแบบเหมือนฮ่องกงอะไรอย่างนี้เลยนะ
เออ เออจีนบาร์
อ่าใช่
เป็นเป็นไอเดียมาจากไหนครับ
มีมีหุ้นส่วนหลายคนเนาะแล้วก็ตั้งใจว่าที่เนี่ยมันจะเป็นกึ่งกึ่งคล้ายๆโรงเตี๊ยมเพราะว่าด้านล่างเนี่ยเป็นบาร์รีสอร์ทค่ะ
ครับ อื ม
แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นห้องพัก
ครับ โอ้
ถ้าเราดูหนังจอมยุทธนึกออกไหมเวลาเขาต่อสู้มาแล้วเขาก็มาดื่มน้ำชากันเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ขึ้นไปนอนข้างบน
ข้างล่างเป็นบาร์ คือคอนเซปต์แบบ based on true story อะไรประมาณนั้นเนอะที่จีนเดิมทีเป็นอย่างนั้นเหรอฮะ
บอกเลยว่าห้องพักที่นี่ไม่ธรรมดา
ทำไมฮะ
มีหลากหลายแบบหลายห้องมากคือนับไม่ถ้วนที่นี่มีกี่ห้องครับ
เท่าไหร่ฮะ
สองห้อง
สองห้อง
สองห้องถ้วนเลย
เป็นสไตล์โรงเตี๊ยมแบบจีนไง
อืม
และตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย
ใช่จริงๆโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดทานอาหารและเครื่องดื่มครบ สองพัน บาทเนี่ยก็จะรับห้องพักฟรีหนึ่งคืน
ว้า
พักฟรีเลย
ว
อาหารเดี๋ยวเรามาทานกันว่าจะเป็นอาหารสไตล์ไหนและแบบไหนบ้าง
ดี
เดี๋ยวเชิญพี่บัวเนี่ยนำของเด็ดๆมาให้เราทานกันเลยครับ
ได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
มีทีเด็ดเยอะเลยใช่ไหมฮะ
เตรียมพร้อมไว้ให้แล้ว
ลุยครับ ว้าว
โอ้เต็มโต๊ะกันไปเลย
ใช่ครับอ่ะพี่บัวแนะนำให้ได้ฟังหน่อยฮะเริ่มจากเมนูไหนดี
ได้ ได้ที่เป็นเห็นสองจานนี้มาด้วยกันเนาะเราเรียกว่าเป็นสาลี่ซาลซ่า
ฮะ
คือถ้าเราฟังคำว่าซาลซ่าเนี่ยมันจะเหมือนอาหารพวกเม็กซิกัน
ใช
ครับ
่
เนาะเราก็กินกับนาโชเราก็เลยเอามาประยุกต์นิดนึงว่าเอ้ยจริงๆพวกผลไม้แบบเอเชียมันก็มีอะไรที่สดชื่นเหมือนของเม็กซิกันนะเราก็เลยใช้สาลี่เป็นตัวหลักเป็นตัวซาลซ่าแล้วก็แทนที่จะใช้นาโชเราก็ใช้เป็นฟองเต้าหู้ทอดแทน
โอ้เป็นสไตล์จีนเนาะ
ใช่ใช่
คือที่นี่ไม่ใช่ร้านแบบจีนจ๋าเลยเป็นแบบจีนประยุกต์นั่นเองเป็นจีนฟิ
ใช่ใช่
อืม
วชั่น
โอ้ฟองเต้าหู้กรอบเลยอ่ะ
บางกรอบ
ฟองเต้าหู้แทนทาโก้ได้ไหม
เผลอๆจะดีกว่า <laughs> สุดๆกรอบฟูบาง crispy มาก
และอย่างที่พี่บัวบอกคือสาลี่
อืม
มันให้ทั้งความสดชื่นและความหวานในตัว
ใช่
ไม่เคยกินสาลี่แบบซาลซ่าแบบนี้เลยนะ
ซาลซ่าอืม
ดีมากเลย
อืม
จานต่อไปเลยครับพี่บัวครับ
ตอนนี้ก็เป็นถือว่าเป็นของทานเล่นเหมือนกันเมนูนี้เป็นเป็น snack ที่ขายดีที่สุดเลย
อือหือ
นะคะเป็นเราเรียกว่าแพนเค้กต้นหอมทอดมันคือเอาแป้งแล้วเราก็ใส่
อืม
โรยต้นหอม แล้วก็เป็นทอด
อันนี้คือเมนูที่เมืองจีน
ไต้หวันอันนี้เราก็มาเปลี่ยนซอสให้มันแบบทานง่ายขึ้นก็คือจะเป็นศรีราชามาโย กับฮอยซินนี่ให้เลือก
หน้าตา feel แบบมีความเป็นโรตีโรตีหน่อยๆน
ใช่ใช่
เออเออ
ะ
คล้ายคลึง
อืมอืม เหนียวนุ่มบางกรอบผสมกันอยู่เออไม่ได้หนาจนเกินไปเลยนะแล้วก็ไม่ได้มันด้วยนะสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยเลยอ่ะ
อันนึงเผ็ดนิดๆอันนี้ออกจากทางหวานนิดๆอืมคนละเวกินสลับกัน แต่ อันนี้ครับ
ครับ
มีความเป็นเป็ดใช่ไหม
ใช่
นี่แค่ดูพี่รู้แล้วว่านี้คือจานเป็ด
<laughs> ถูกต้อง
เฮ้ยผมเห็นยังเป็นแค่เกี๊ยวเลย
มันมีกลิ่นมามันมีเทคนิคการดูอยู่
ดูอะไร
ดูเมนูด้านหน้าที่อยู่หน้าร้าน
ว่าแล้วฮะ แหมเมื่อกี้ยืนนานๆชิงกระชิงกระชิง
ก็ต้องมีตาต้องไวไงเห็นแล้วว่าเมนูเป็นเกี๊ยวเป็ด
โอ้โห ครับ
ความเด็ดจะอยู่ที่ตัวซอสเนาะจะเป็นน้ำมันกับพริก
อ่า
เผ็ดๆนิดนึง
เหมือนน้ำมันงาอย่างเงี้ยเหรอครับขิง
กับขิงน้ำมันขิงใช่
อ่า
เกี๊ยวหมูก็มีแล้วใช่ไหมฮะเกี๊ยวกุ้งก็มีแล้ว
อะไรเงี้ย ใช่ ใช่
เกี๊ยวเป็ดเลยละกันใช่ไหม ว่ายังไง
ดี มีความคล้ายเกี๊ยวซ่า ซอสมันอะ
ซอสเพราะว่ามีมีขิงนิดนึง
งั้นคนที่ชอบเป็ดนะต้องลองเลยเมนูนี้นะ
แป้งเขาดีมากนะ
แล้วก็ได้เป็ดแบบเน้นๆนะ
แป้งเกี๊ยวเขาดีมากจริง อือหือ มาถึงจานต่อไป Presentation นี่คืองดงามมาก
ใช่ ข้าวอบบอกชอยกับไก่ทอด General Tso ไก่ทอด General Tso เนี่ยมันเป็นเมนูที่ ถ้าเกิดเคยไปที่อเมริกาเนี่ยมีอยู่ในอาหารร้านอาหารจีนทุกอันเลยแบบ
เหรอ แบบ Panda Express อย่างเงี้ยมีไหมฮะเหรอ
อ่าใช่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 
คืออยู่ตามพวกแบบไชน่าทาวน์ที่อเมริกาอ่า
ใช่ใช่ใช่ก็จะเป็นไก่ทอดแล้วก็คลุกซอสออกหวานหวานเผ็ดเผ็ดนิดนึง เงียบไปเลยค่ะ ใจคอไม่ดี
เต็มปากเต็มคำเลยฮะ
มันจะมีความเผ็ดแบบ เผ็ดนิดๆขึ้นมาปะแล่มปะแล่มนิดนึงทำให้ไม่เลี่ยน
ตอนนี้เริ่มมาละเผ็ดเหมือนตามมาทีหลัง
มันเป็นเผ็ดเหมือนน้ำมันเผ็ดแบบน้ำมันพริกน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเป็นมันจะเป็นซอสเคลือบ
เออ
ที่ infuse เข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นเกลส
อ่า
พี่ว่าข้าวดีมาก
อืม
ข้าวมีความแบบ มันและร่วน ไม่ติดกัน
อืม
มันเลยทำให้กินแล้วอร่อย
ไปอเมริกาก็จะเห็นได้เห็น feel ของเมนูประมาณนี้จะมีเลยอ่ะแต่ที่ไม่มีก็จะเป็นข้าวบอกชอยเนี่ยแหละนะมันที่มัน
อันนี้ก็จะเป็นสูตรของที่ร้านเลย
เสริมให้มันอร่อยขึ้นอืมเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะพี่นิว
อืม อืม
จำได้เรามีภารกิจนี่มาที่เนี่ย
ใช่ไงใช่
เออหน้าร้านที่เราบอกว่าเราต้องตามหาเมนูของดีที่ไม่ได้มีไว้แค่โรยหน้า
เออ กินเพลินจนลืมไปเลยแบม
จริงๆคำว่าโรยหน้าน่าจะเป็น
ผักชีโรยหน้า
ถูกต้อง
เออ
อ๋อ
ยังไม่มาเพราะว่ารอให้ทานอาหารเสร็จก่อนเนื่องจากเป็นเมนูขนมขนมของหวาน
ฮะ ของหวานจากผักชี ได้เหรอ
ได้เหรอฮะ
รับรองว่าอร่อยแน่นอน
โอ้มีของดีไว้ปิดท้าย
ไอติมผักชีจริงๆ
อันนี้เป็นไอติมกะทิแล้วเราก็คลุกผักชี
โอ้
ขออนุญาต
แล้ว
เหรอ
นะคุณผู้ชมครับ
เราก็เสิร์ฟกับแป้งเหมือนเป็นแป้งโรตีค่ะแล้วก็โรยถั่วตัด
แอบเห็นเมื่อสักครู่นี้
ใช่
นี่ไง
อยู่ในนั้นเลยจริงๆใช่ไหม
ใช่ผักชีเข้าไปอยู่ในไอติมเลยนะครับ
อ๋อใช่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 
ไอติมผักชีเนี่ยเป็นเมนูของไต้หวันเหมือนกัน
แต่ด้านนอกนี่เหมือนแป้งโรตีสายไหมเลยนะ
ข้างนอกจะเหมือนแป้งโรตีสายไหมใช่อันนี้เราก็เพิ่มเข้าไป
เออ โอ
อ๋อ
จะได้ texture หลายๆแบบ
้ สวยงามสวยงาม
ครับลองดู
เอาเลยครับแบมเอาเลยครับ
คนละลูกครับ ว้าย
โอ้แป้งนี่คือนึ่งร้อนๆจานต่อจานนะ
เหรอ
ถ้าสั่งเมื่อไหร่ถึงทำจะได้แบบความนุ่มของแป้งด้วย
นี่ นี่โอ้โห ไอเต็มผักชีครับ
บางคนอาจจะกลัวว่าผักชีฉุนแน่ๆคิดไหม
นี่นะ ติด
แต่ฉุนไหม
ไม่ฉุน กลับได้ความหอมของผักชี แบมอ่ะไม่ชอบผักชี แต่ว่าทานผักชีในนี้ได้
มันยังคงเอกลักษณ์ของ ทั้งสองอย่างอยู่
เออ
ทั้งผักชี และไอติมกะทิและบวกกับแป้งด้านนอกเข้าไปอีกนี่คือยิ่งชอบนะ รู้สึกว่าสามอย่างนี้ต้องกินพร้อมกันแล้วก็บวกถั่วตัดเข้าไปดีแบบไม่น่าเชื่อเอางี้ดีกว่า
ดีแบบไม่น่าเชื่อนะฮะ
ขอบคุณมากเลย
โอ้โห
ไม่ได้ดีแค่โรยหน้าอย่างเดียวจริงๆ
เอ
จริงเอ
อ
อ
ตามภารกิจเลย
ไม่ได้ดีแค่โรยหน้าจริงๆครับ
แน่นอนภารกิจของเราคือการติดโบให้กับหนึ่งเมนูที่เด็ดที่สุดของร้าน คนที่มาที่ร้านจะได้รู้เลยว่าต้องสั่งเมนูนี้แหละจะได้ไม่ผิดหวัง
ต้องทั้งเด็ดทั้งแปลกทั้งใหม่และก็อร่อยด้วย
อ่าฮะ
จะเป็นจานไหนไปไม่ได้เลย
ครับ
นอกจากไอติมผักชีนั่นเองครับ
เย้มอบให้เ
ขอติดโบให้เลยคร
ขอบคุณค่
ลย
ับ
ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
โอ้โห
ดีจริงดีจริง มีอะไรมาแจกเขาวันนี้
ถ้าบอกว่ามาจากรายการ The Red Ribbon นะคะ เราก็มีแจกไอติมผักชีไปเลยค่ะสำหรับผู้โชคดีสองท่านค่ะ
นี่แจกให้สองรางวัลนะฮะ
ใช่ค่ะ
รางวัลละหนึ่งท่านนั่นเอง
และในสัปดาห์หน้านะครับแน่นอนว่าเรายังจะสรรหาเมนูเด็ดๆร้านอาหารแปลกๆอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนครับทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นทางช่องสามกดสามสิบสามนะครับในรายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
เรียกว่าวันนี้ก็เต็มอิ่มไปกับเรื่องราวไฮโซโบเยอะที่เราจัดกันมาแบบเน้นๆเพื่อคุณผู้ชมเลยนะครับส่วนสัปดาห์หน้า The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบจะพาไปติดโบกันที่ไหนต้องติดตามชมกันต่อทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นทางช่องสามกดหมายเลขสามสิบสามสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์เยลลี่ปีโป้